ไม่ควรจดทะเบียนสมรส การจดทะเบียนสมรสมันเป็นการผูกพัน เมื่อถึงเวลามีเงินขึ้นมา ถึงแม้จะเป็นของเราทำเขาไม่ได้ทำเลย ด้วยกฎหมาย มันก็จะต้องมีการแบ่งสินสมรส ก็รวมๆทั้งถ้ายักยอกด้วยพันกว่าล้าน มันก็เป็นอดีตไปแล้วนะ ก็หย่ากันผู้หญิงจำไว้ แต่งงาน ถ้าเราอยู่กันได้เอง มีทุกอย่างด้วยตัวเอง ไม่ควรจดทะเบียนสมรส
อืม
การจดทะเบียนสมรสมันเป็นการผูกพัน เมื่อถึงเวลา มีเงินขึ้นมา ถึงแม้จะเป็นของเราทำเขาไม่ได้ทำเลย ด้วยกฎหมาย มันก็จะต้องมีการแบ่งสินสมรส แบ่งมากแบ่งน้อยก็ต้องแบ่ง
ค่ะ
นะคะ แบ่งแล้วก็ต้องจบ ไม่กลับมาหวนคิด ไม่กลับมา เดี๋ยวเอา เดี๋ยวไม่เอา เจ๊เล้งไม่เอาก็คือไม่เอาก็คือจบค่ะ
ตัดขาดไปเลย
ขาดค่ะ
ให้ไปเท่าไหร่คะเจ๊เล้ง
ก็รวมๆทั้งถ้ายักยอกด้วยพันกว่าล้าน ยักยอกไปส่วนหนึ่งก่อนหน้านั้น
แล้วเราได้ดำเนินคดีไหมคะที่ยักยอกไป
ไม่ได้ดำเนินก็จบก็จบกันไป ก็เอาไปก็คงไม่ได้มีความสุข
ตอนนี้ก็คือ ไม่ยุ่งเกี่ยวกันแล้วใช่ไหมคะ
ไม่ค่ะ
แล้วถึงขั้นไม่เผาผีนี่คือยังไงคะ
เอาไม่เลยค่ะ ไม่อยากรู้เลยค่ะ
ตัดออกไปเลย
ค่ะ
ตอนนี้คือเรื่องจบแล้ว
จบนานแล้วค่ะ
เป็นไงบ้างคะพอแบบเรื่องจบเรามีความสุขขึ้นไหม
ก็น่าจะมีความสุขกว่าเดิม เพราะเขา ผู้หญิงเนี่ยนะคะ เวลาแต่งงานจำไว้เลยกับผู้ชายอย่างเงี้ย เราต้องไปเป็นคนใช้เขาชั่วชีวิต การที่จะมีสองคนคู่กันเนี่ย มันก็มีดี กับไม่ดี แต่ที่เห็นอยู่ไม่ดีมากกว่าดี ดีจะมีกี่เปอร์เซ็นต์ของในโลกนี้เท่านั้นเอง ครอบครัวที่มีสามีดี มีอะไรช่วยกัน ส่วนมากแต่งงานไป ก็จะต้องคอยรับใช้ สามีกันทุกคน จนวันตายแยกจากกัน แต่เด็กรุ่นใหม่เจ๊เล้งไม่รู้นะ เด็กรุ่นใหม่อาจจะไม่ต้องอย่างนั้นก็ได้ แต่รุ่นเจ๊เล้งรุ่นนั้นก็คือ ผู้หญิงที่แต่งงานกับผู้ชาย ก็จะต้องไปเป็นคนใช้ให้เขาตลอด จนจากกันไป
ค่ะ โอเคตอนนี้ก็จบเรียบร้อยแล้ว
จบค่ะ
ไม่มีอะไรแล้วเนาะ
ค่ะ
แล้วอย่างเงี้ยเจ๊เล้งโสดไหมคะตอนนี้
โสดค่ะ โสดสนิทค่ะ แล้วก็ไม่คิดจะมีผัวใหม่นะคะ ไม่ต้องเข้ามาเลยค่ะ ไม่คิดแล้วค่ะ
ทำไมคะทำไมถึงแบบ
คนเดียวก็เข็ดจะแย่แล้วค่ะ
ไม่เอาละ
สองคนซวยค่ะ เราหาจุดขายการจะทำออนไลน์เนี่ยไม่ใช่นึกจะขายขายได้ แต่เวลาคุณขายคุณต้องมีความจริงใจ สินค้าต้องมีคุณภาพ แต่ขายออนไลน์ใหม่ๆพวกบล็อกเกอร์หรือพวกที่ขายออนไลน์หลอกคนซื้อทั้งนั้น เอาของไม่ดีมาหลอกขายรวยกันเป็นแถว แต่เจ๊เล้งทำอย่างนั้นไม่ได้ ปัจจุบันก็มีแม่ค้าออนไลน์ขายกันรายใหญ่ๆที่จะกล้าพูดกล้า present แต่คุณภาพของสินค้าไม่ดีขายความบ้าของตัวเอง คนก็เผลอชอบซื้อเสร็จซื้อไปก็ด่าไปว่าไปแช่งไปแต่ของเจ๊เล้งไม่ใช่
อืม
การขายของเราเรามีหน้าตัก ของเราเองมีสินค้าพร้อมที่จะขายไม่ต้องมาจากคนอื่นมีสินค้าพร้อมที่จะรับผิดชอบเมื่อขายไปแล้ว
ค่ะ
เราก็เลยประสบผลสำเร็จเรื่องขายออนไลน์เจ๊เล้งจะเปลี่ยนการทำธุรกิจตามยุคตามสมัยตลอดเวลาไม่ได้จะยิงอยู่นั้น ผลิตภัณฑ์ที่นำเข้ามา เราก็ นำเข้าตามยุคสมัยที่กำลังนิยม ไม่ค่อยได้ย้ำคิดย้ำทำของเก่า นั้นร้านเจ๊เล้งถึงอยู่ได้จนปัจจุบัน
ตอนนี้คือร้านของเจเล้งก็คือขายออนไลน์ด้วยใช่ไหมคะ
ออนไลน์เดี๋ยวนี้เพิ่มขึ้นมาเป็น 40% ของในร้านบางทีบางวันถึง 50%
อันนี้ขายออนไลน์นี่ขายแบบไหนคะไลฟ์สดหรือว่ายังไงคะเจเล้ง
ขายออนไลน์ตอนนี้มีเว็บเพจของเราเองขายในออนไลน์ลูกค้าก็เริ่มเข้ามาดูคนตามเยอะแล้วทุกครั้งที่เจ๊เล้งจะมีสินค้าแปลกๆเข้ามาเจ๊เล้งจะ present สินค้านำเข้ามาทุกครั้งเป็นคอนเทนเนอร์เราจะเปิดตู้คอนเทนเนอร์ present สินค้าเราใหม่สดเข้ามา
อ่า
แล้วก็จะมีลูกค้าออนไลน์วันหนึ่ง400-500 ราย
ค่ะ แล้วก็มีขายหน้าร้านด้วย
หน้าร้านก็ขายดีด้วย
ลูกค้าเยอะไหมคะช่วงนี้
ก็พอประมาณไม่เยอะเหมือนสมัยก่อนที่ต้องมาซื้อช่องทางเดียวเดี๋ยวนี้ครึ่งหนึ่งซื้อช่องทาง ออนไลน์ครึ่งหนึ่งมาที่ร้านครึ่งหนึ่งมาที่ร้านคือหลายคนก็อยากจะเลือกสินค้าด้วยตัวเองซึ่งเจ๊เล้งว่าดีกว่า
ค่ะ
เราจะได้ของที่เราต้องการ
อืมแล้วมีคนแบบเปรียบเทียบเจ๊เล้งกับพิมรี่พายอย่างเงี้ยเจ๊เล้งมีความคิดเห็นยังไงบ้าง
ทำธุรกิจคนละอย่างกันนะคะของเราขายแบบเรามีที่ตั้งมั่นมีสินค้าให้ดูมีให้โชว์มีให้หยิบให้จับให้ทดลองได้
อืม
นะคะ บางคนมาดูที่ร้านชอบใจก็ได้ซื้อไม่ชอบใจก็ไม่ซื้อ เพราะนั้นเราต้องแยกตัวเราเองจากคนอื่นเรามีฐานที่มั่นคงที่จะขายออนไลน์มีความเด่นชัดที่จะขายมีสินค้าที่มีคุณภาพที่จะโชว์คุณทุกขณะจิตไม่ใช่โชว์อยู่แต่ในรูปภาพแบบนี้ของเจ๊เล้งจับต้องได้ค่ะ
อืม มีเจ๊เล้งเคยพูดว่าของดีไม่ต้องแหกปากใช่ไหม
ถูกต้องค่ะ เจ๊เล้งไม่ค่อยโฆษณา เจ๊เล้งนำสินค้าเข้ามาเยอะแยะแปลกๆใหม่ๆ เจ๊เล้งไม่ค่อยได้โฆษณา ไม่เคยโฆษณาข้างนอกเลย นอกจากตัวเจ๊เล้งจะเป็นคน present สินค้า
อืม
อย่างผมเจ๊เล้งเนี่ยก็ใช้ยาโกรกในร้านซึ่งมาใหม่ สามารถปิดหงอกได้โดยเป็นสีธรรมชาติ เราก็เอาตัวเรา present เล้งขายเครื่องสำอางก็เอาหน้าเจ๊เล้ง present ในวัย 76 ที่ใช้เครื่องสำอางตัวเนี้ยมา2 ปี แล้วผิวได้แบบนี้โดยที่ไม่ต้องแต่งหน้า
อืม ไอ้คำพูดที่ว่า ของดีไม่ต้องแหกปากนี่มันเกิดมาจากยังไงเจ๊เล้ง
ก็เกิดมาจากหลายๆสิ่งที่รอบๆข้างเขาทำกัน ก็จริงๆก็เคยมีจ้างบล็อกเกอร์มา แล้วก็มานั่นปั๊บเราก็ดู ของเราไม่ใช่แบบนี้
อืม
ของเรานี่ เป็นของที่ค่อนข้างจะมีคุณภาพ
ค่ะ
แล้ว ไม่ดีไม่ได้เปลี่ยนคืนได้ค่ะ
อืม
ทันทีเลยค่ะ แต่ว่าที่จ้างเขามาแล้ว ลักษณะการ present สินค้าคือลักษณะ เด็กรุ่นใหม่ present สินค้าแบบหยาบๆคายๆ เด็กรุ่นใหม่ก็ชอบแบบนั้น เพราะไม่เคยเจอได้ออกสื่อได้ พอเริ่มออกสื่อได้ มันเป็นเรื่องมัน สนุก ซื้อด้วยความมันถึงได้เป็นหนี้กันทั้งประเทศ
อืมเป็นหนี้นี่คือยังไงคะเจ๊เล้ง
ใช้เงินอนาคต พอเขาพูดปั๊บถูกใจกูกดซื้อเลย มีตังไม่มีตังบัตรเครดิตมารูดล่วงหน้าได้ ไปกดเงินสดได้ ก็เป็นหนี้เรียกเป็นหนี้อนาคตทุกคน